ตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านให้แล้วแต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุ ขอสิ่งที่ท่านมุ่งมาปรารถนาตั้งไว้ จงสำเร็จโดยพลันทันที สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณรโสยะถามณีโชติรโสยะถา ขอความดำริทั้งปวงของท่าน จงเต็มบริบูรณ์เหมือนดวงจันทร์ในวันเพ็ญ 15 ค่ำ และเหมือนแก้วมณีโชติอันให้สำเร็จประโยชน์ทั้งปวงฉันนั้น สัพพีติโยวิวัชชันตุ ขอความเสนียดจัญไรทั้งหลายจงผ่านพ้นท่านไป สัพพโรโควินัสสตุ ขอโรคทั้งปวงของท่านจงพินาศหายไป มาเตภวัตวันตรายโย ขออันตรายอย่าได้มีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ขอท่านจงมีความสุขมีอายุยืนนาน อภิวาทนาสีลิสสนิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง พรทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้และเคารพต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุสัพพมังคลัง ขอมงคลทั้งปวงจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเทวดาจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมเจ้าทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์เจ้าทั้งปวง สัทธาโสตถีภวันตุเต ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านในกาลทุกเมื่อเทอญ
สัพพโรควินิมุตโต
สัพพสันตาปวาจิโต สัพพเวรมติกันโต นิพพุโต จะ ตุวัง ภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลัง
แก้ว แก้ว แก้ว